Klara, klara det.
Jajamän, hon tog den.
ตัวหายไปไหนแล้ว
Bakom den där lilla stocken där. Där. Och han dricker vatten så.
นี่มาแล้วขึ้นมาแล้ว
Eller hon.
นี่ ตัวนี้คือแมลงนะคะ ตัวใหญ่ มีสองตัวตรงนั้นนะคะ วันนี้พาลูกมาดูสวนสัตว์ค่ะ ถ่ายเก็บไว้ให้ลูกดูตอนกลับบ้านว่าพาวินเห็นอะไรบ้าง ฟลามิงโก โอ้ สี ทะเลาะกันด้วย ทะเลาะกันด้วย
มีสีอะไรสีชมพู
นี่นะคะ ตามป้ายเขาบอกจากัว แต่เราเรียกเลียวผาด โอ้ตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่มากเลย คนเยอะมาก
เราเล่นน้ำเล่นน้ำด้วยเล่นน้ำด้วยแอตตาด้วยเล่นน้ำด้วย มีหลายตัวเลย มีหลายตัวเลย
พาพี่ภาวินมาดูฮิปโปแคระนะคะ มองแล้วเหมือนควายเลย อยู่ไกลๆอยู่ตรงนู้นนะอ่ะ bye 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 โอ้ คนนี้งองแงแล้ว bye bye flodhästarna ไปเดี๋ยวเราไปต่อ โอเค ไม่ได้นอนกลางวันเที่ยงกว่าแล้ว รู้สึกอาจจะง่วงนอน โอเค bye bye ครับ เดี๋ยวเจอต่อไปเดี๋ยวถ่ายรวมๆ bye bye kamel เลย
รีบ bye bye เลยเหรอ เห็น kamel ไหม
โอ้โหกำลังกินหญ้ากำลัง äta äta อยู่นู่นเห็นไหม kamel äta แล้วพาวินหิวยัง
Kamel ไหม Kamel äta
พาวินหิวยัง พาวินกินแล้วเหรอ พาวินกินแล้วจริงอ่ะ พี่พาวิน พี่พาวิน
Kamel
พี่พาวิน
Kamel.
พี่พาวินกินยัง
Kamel. Kamel äta
กินอาหารอยู่ใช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 ่
อาหาร
กินอาหารอยู่ครับ
กินอาหาร
อาหาร ไป bye bye ไหมเดินไปข้างหน้าไหมเดี๋ยวเราไปดูชีต้ามีไหมชีต้าตอนนี้เรามาเจอชีต้านะคะ ภาษาที่นี่เรียกเยียพอร์ตเล่นเอางงตึ๊บเลยค่ะ ฮัลโหล สัตว์ที่วิ่งได้เร็วที่สุด
เห็นไหมเห็นไหม
นั่งตากนั่งหลบแดดอยู่2ตัว ไหนมีกี่ตัวเอ่ยตอนนี้เห็นแค่2ตัว อุ๊ยทำอะไรอ่ะอุ๊ยทำอะไรอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย พาวินอยู่ใกล้เลยพาวินอยู่ใกล้เลยเห็นไหม อุ๊ยพาวินอยู่ใกล้เลยเห็นไหม ตัวนี้ที่คือหมาจิ้งจอก นอนซะแล้ว นอนซะแล้ว
พอแล้วพาวิน คือพ่อดา คือพ่อดา คือพ่อดาเฮีย
ตอนนี้ที่สวนสัตว์ มันมีสวนน้ำด้วย เราจะเข้าไปนั่งพักในนี้ก่อนหายใจหายคอ แล้วก็จะนั่งเล่นน้ำหน่อยนั่งพักผ่อนหน่อย ก่อนที่แล้วก็ออกเดินทางต่อไป โอเคบรรยากาศดูจากภายนอกเดี๋ยวเราจะเข้าไปนะ เป็นส่วนเดียวของสวนสัตว์นี่แหละ สิงโตนอนอาบแดดอยู่ เมื่อกี้เห็นวิ่งจะถ่ายรูปซะหน่อยพอไปเอาโทรศัพท์มานอนซะงั้น บ๊ายบาย เอาละครับเอาละครับนี่ไงตัวใหญ่มองผ่านสอดท้อนกระจก มันก็เลยมัวๆหน่อยนะคะ เจอสิงโตแล้วค่ะ โอ้ตัวพ่อมั้งเนี่ย เดินเฝ้าตัวลูกมั้งเนี่ย ภายในสวนสัตว์ก็มีอุปกรณ์ของเล่นด้วยนะ มีสวน อะไรสวยงามอยู่พอใช้ได้ ห้องน้ำห้องท่าดี โอ้มาเมื่อเช้าไม่เจอมาเจอตอนเย็น4 โมง และแล้วเธอก็มาปรากฏตัวนะคะตอนคนเยอะๆเธอไม่มาค่ะ Röd Panda ตอนคนเยอะๆเธอไม่มาให้เห็นเลย ตอนนี้เธอมากิน ใบไม้ต้นไม้อยู่ค่ะ โอ้โหให้เห็นเต็มๆเลยครับ มาอยู่ใกล้พอดีเลยอ่ะ อยู่ใกล้พอดีเลย สามารถไต่ออกมาได้เลยนะนี่ น่ารักจังเลย อันนี้ตัวชอบของพี่ภาวินเลย พี่ภาวินเขามีตุ๊กตาตัวนี้ด้วย แล้วพี่ภาวินก็ไม่ตื่นเลยอะ
อย่าให้ตื่นเลยตอนนี้
พี่ภาวินไม่เห็นอีกแล
ตื่นก็จะดูไม่เห็น้
ว ต้องถ่ายวิดีโอ
ถ่ายเป็นวิดีโอเดี๋ยวถ่ายเป็นวิดีโอเอง
ถ่ายวิดีโอให้ลูกดูค่ะ ถ่ายวิดีโอให้ลูกดูค่ะตอนนี้ น่ารัก
เล่นอะไรอยู่อ่ะมาคุยกันหน่อยสิ
น่ารัก น่ารัก น่ารัก
ลงมาหาภาวินหน่อยลงมาหาภาวินหน่อยนะแพนด้าลงมาหาภาวินหน่อย
ตอนไปโคโมเดนก็ หน้าบูดอยู่ตอนนั้นก็
ไม่ได้ดู
แทบไม่ได้ดูเลย
เหมือนกันเลยเหมือนของภาวินเลย
ไอ้ตุ๊กตารุ่นนั้นไม่มีขายแล้วอะ
ภาวินมีค่ะ
ทำไม่สวยแล้วอะ
รุ่นนั้นสวยกว่าหลายปีแล้ว หลายปีแล้วซื้อมาให้ภาวิน
เหมือน มันเปลี่ยนเจ้าทำ น่ารักจังเลย
มันกลายมาเป็นของภาวินด้วย
โอ้โห น่ารัก น่ารัก
กินใหญ่เลยกินใหญ่เลย ดูดิดูดิดูดิ โอ้ย2 นาทีกว่าแล้วพอแล้วมั้ง พอยัง
ก็พอไปสิ
พอแล้ว
ถ่าย อันนี้ถ่ายหลายคลิป ถ่ายไปติดประต่อกัน
เดี๋ยวจะส่งอันนี้ไปให้ด้วย
ไม่ต้องมามุมเดียวกัน อันนี้จะถ่ายแนวนอน แนวตั้งมันรวบ ช่วงนี้มีปัญหาเรื่องการทำวิดีโอ
โอเคพอแค่นี้แหละ เดี๋ยวภาวินจะได้ดูอีกดูอีกดูอีก
กินใหญ่ กินใหญ่
โอ้โหกินใหญ่เลยกินใหญ่เลยฮุงลี่ ฮุงลี่มากเลย
เอ้ยมีลูกผลไม้อยู่มา อ๋อ ตรงนี้ลูกผลไม้มันเยอะไง
กินแล้วผลไม้
กิ่งนี้มันเยอะ
เออ
กิ่งนี้เต็ม
พอแล้วแค่เนี้ย3 นาที พอไหม
Nej, du har den. Alltså mamma.
อ่า
Mamma. Mamma. Den är så bra.
Jag har den, Alice.
Mamma. Den är så bra klättrare att den kan jobba.
ตัวนี้เมื่อเช้าไม่เห็น พลาดได้ไงเนี่ย พลาดได้ไงเนี่ย ตัวนี้เมื่อเช้าไม่เห็น